จังหวัดอุทไทยธานีพักภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาขออภิปรายในฐานะของตัวแทนพักภูมิใจไทยก่อนที่จะมีการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ทราบถึงเหตุผลพิจารณาการตัดสินใจของสมาชิกพักภูมิใจไทยเรียนประธานครับผมต้องขออนุญาตท่านประธานได้ถแถลงเอ่อเอาถแถลงการของพักมาอ่านนะครับจุดยืนของพัก เมื่อวันที่17พฤษภาคมที่ผ่านมาพักภูมิใจไทยได้ออกแถลงการจุดยืนของพักไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มาจากพักการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และขอเรียกร้องให้พักการเมืองที่แสดงเจตจำนงกันตั้งรัฐบาลแสดงจุดยืนทางการเมืองของตนต่อกรณีเสนอการแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราร้2ด้วย แถลงการของพรักภูมิใจไทยได้ระบุชัดเจนว่าถ้าพักการเมืองที่มีพักเก้าวไกเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จพักภูมิใจไทยพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างมีคุณภาพและจะคัดค้านการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา1 1 2อย่างเต็มที่พักภูมิใจไทยไม่มีเจตนาที่จะจัดตั้ง หรือสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่งกับท่านเพราะเราเคารพในมติของประชาชนและยึดมั่นในหลักการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตามที่ได้แถลงไว้ท่านประธานที่เคารพครับหัวหน้าพักการเมืองเจ็ดพักได้ที่ร่วมมาจัดตั้งรัฐบาลได้แถลงจุดยืนของพักตนเองไม่เห็นด้วยกับการแก้ไข หรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา1 1 2เป็นเหตุให้การจับทำบันทึกความเข้าใจร่วมกันการจัดตั้งรัฐบาลของ8พรพักการเมืองไม่มีววละแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา1 1 2เรียนด้วยความเคารพว่าแม้ว่าพักการเมืองทั้ง8พรรักจะลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกันการจัดตั้งรัฐบาลว่าพัก ทุกพักเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพักจะผลักดันนั้นต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเรียนด้วยความเคารพครับท่านประธานแต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับคุณพิธาลิมเจริญรัตน์หัวหน้าพักเก้าไกลเป็นผู้ที่จะได้รับการเสนอต่อที่ประชุมในวันนี้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นคนเดียวที่ยืนยันว่าจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยจะให้สอสอของพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอร่างกฎหมายเองคุณพิธาได้ถแถลงและให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศและต่างประเทศเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงจากประชาชน14ล้านคนประชาชนเข้าใจดีเราชัดเจนและโปร่งใสว่านี่เป็นหนึ่ง ในเป้าหมายที่เราต้องการผลักด,ดันนี่คือคำพูดของคุณพิธานะครับหัวหน้าพักเก้าไกลท่านอ้างว่าท่านต้องทำเพื่อรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเจตนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ขอเลียนตรงๆว่าผมและพักภูมิใจไทยไม่เชื่อครับและเป็นสิทธิ์ของพรักภูมิใจไทยที่จะไม่เชื่อเพราะสิ่งที่ผ่านมาพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมานั้นทำให้เราเห็นชัดเจนและหลายท่านก็ทราบ นะครับไม่ต้องเฉพาะผมหรือพักภูมิใจไทยว่าความคิดในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นยังไงแต่ผมอยากจะถามไปว่าอีกเจ็ดพักเนี่ยจะว่าไงนะครับจะว่าไงร่วมรัฐบาลกันมีพักร่วมรัฐบาลเสนอเรื่องขึ้นไปกันนี้แล้วก็บอกว่าเอ้ยนี่พักร่วมต้องเห็นเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ <c oughs> มันก็ลำบากนะครับผมก็ต้องถามอีกเจ็ดพักร่วมว่าว่าไง ท่านจะว่าไงถ้าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีการขอแก้ไขท่านจะว่าไงในข้อตกลงร่วมไม่มีก็จริงนะครับท่านอ้าง14ล้านเสียงที่เห็นด้วยกับท่านในที่จะให้แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามตาตราหนึ่งสองแต่ผมเชื่อว่าคนที่ลงให้ท่าน14ล้านเสียงไม่คิดว่าท่านกำลังแก้กฎหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย ไม่เป็นสถาบันหลักของชาติไม่ใช่ความมั่นคงของชาติอีกต่อไปถ้าท่านอ้าง14ล้านเสียงหลายคนก็พูดกันถึง25ล้านเสียงที่ไม่ได้เลือกแต่ในมุมมองของผมผมอยากจะฝากผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแลอเป็นรัฐบาลก็ตามคนไทยไม่ได้มีแค่14ล้านคนไทยไม่ได้มี25ล้านท่านต้องเป็นนายกของคน60กว่าล้านคนท่านต้องเป็นนายก ของประเทศไทยท่านต้องไม่ได้เป็นนายกหรือเป็นรัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่งอันนี้สำคัญที่สุดครับ14ล้านเสียงไม่ถึง20%ครับท่านอย่านึกว่ามันมากมายมันเป็นพลังจากประชาชนนี่มันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราครับแต่ท่านอย่าหลงละเลงคำว่า14ล้านเสียงเพราะมันไม่ถึง20%มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้มันเป็นเรื่องที่ท่านต้องดูแลคนทุกคน แล้วปัญหาคือว่าความมั่นคงของชาติถ้าท่านจะอ้างอย่างนี้มันก็ลำบากครับประเทศไทยผมเรียนด้วยความเคารพครับคุณพิธาหัวหน้าพรกเก้าทไทยได้เสนอการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ในสมัยที่แล้วแล้วท่านขออนุญาตเอ่ยชื่อครับท่านอดีตป,ประธานรัฐสภา ท่านชวนิกภัยไม่เห็นด้วยวก็ยังมีการที่จะเพน,นั้นท่านประธานที่เคารพครับกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเขียนไว้ไม่มากหรอครับอ่านง่ายผู้ใดดูหมิน่นผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิน่นหรือแสดงความอาฆคาตมาร้ายต่อพระมหากัษตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สําเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจําคุกตั้งแต่3ปีถึงสิปีท่านบอกว่าท่านแก้ไขไม่ใช่ยกเลิก แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องยกเลิกเรียนด้วยความเคารพครับแต่ผมจะบอกกันว่าสิ่งที่ท่านนําเสนอในการนี้ไม่ใช่เป็นการแก้ไขครับเป็นการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ผมไม่อยากจะเอาสิ่งที่ท่านเสนอในอสมัยที่แล้วที่ท่านยื่นนะครับซึ่งเอกสารผมก็มีผมเรียนด้วยความเคารพว่าการที่สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องที่ถูกแล้วถ้าเราเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากความมั่นคงของชาติซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นส่งเสริมให้สถาบันเป็นประมุขนะครับแต่สิ่งที่ท่านทำและแสดงอาการต่อสาธารณชนมาตลอดว่าจุดยืนสำคัญของพรรคก้าไกลคือการละเมิด การสนับสนุนส่งเสริมให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์พรระาชินีและรัชชายาสะสสพักเก้าไกลหลายท่านเคยถูกดำเนินคด,ด,ดีในมาตราหนึ่งสองสสพักเก้าไกลหลายท่านใช้ตำแหน่งในการประกันผู้ที่ถูกคดีในมาตราหนึ่งสองผู้ที่มินนะครับผู้ถูกดำเนินคด,ดีในคดีนี้จะได้รับการสนับสนุนและได้รับการกุ้มชูจากพรรคก้าไกล อันนี้ก็เป็นเสร็จของสิทข,ของท่านครับท่านประธานสภาที่เคารพครับนายพิธาลิมเจริญรัตน์หัวหน้าพักเก้าวไกลเคยเสนอร่างกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ว่ายกเลิกความผิดฐานมิประมาดดูมินหรือแสดงอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชชายาและผู้สมเร็จราชการไม่ให้เป็นความผุดความผิดที่เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชนารไทย อีกต่อไปกําหนดหมวดความผิดขึ้นมาใหม่เป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์และหมวดความผิดต่อพระราชินีและรัฐชายาตผมไม่ทราบว่าพรคเก้าไก่มองพระมหากษัตริย์มองพระราชินีมองรัชชายาติตเช่นไรเพราะว่าสิ่งที่ท่านเสนอเมื่อครั้งที่แล้วนี่มันเป็นการที่ยกเลิกนะครับแล้วที่สำคัญ มินประมาทพระมหากษัตริย์กำหนดโทษจำคุกหนึ่งปีเท่ากับความผิดของบุคคลทั่วไปแต่ที่น่าเจ็บปวดมากกว่านั้นครับมิ่นพระราชินีแล้วก็มินรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการกำหนดโทษจำคุกไม่เกินหเดือนน้อยกาน้อยกว่าความผิดที่มิ่นประมาทบุคคลธรรมดานะครับอันนี้มันก็ เป็นเรื่องที่อาจจะเจ็บปวดด้วยความรู้สึกคนที่เทิดทูนมินพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชชายาธผู้สำเร็จราชการนั้นไม่ถือเป็นความผิดไม่ต้องรับโทษมินพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชชายาธและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไม่ถือเป็นความผิดไม่ต้องรับโทษ,ทาาถ,โทษถ้าเป็นการกระทำโดยอ้างเจตนาบริสุทธิ์เพื่อประชาชนและสาธารณะ อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยครับผมเรียนว่าและที่สำคัญท่านบอกว่าห้ามหน่วยราชการห้ามคนไทยห้ามผู้อื่นฟ้องให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้องเท่านั้นกับผู้ที่มีความผิดมาตรา112เรียนด้วยความเคารพครับมันเป็นไปไม่ได้สถาบันพระมหา,มา,มากษัตริย์ไม่มาฟ้องลูกบ้านตัวเองหรอกครับท่านไม่มา <c oughs> ฟ้องคนในคนของท่านหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วท่านลองนึกภาพจับตาต่อไปนะครับผมมองว่าการแก้ไขแบบนี้บอกว่าเป็นการแก้ไขเพื่อดำรงสถานะอันเป็นที่เคารพผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ท่านประธานครับผมและพรรคภูมิใจไไม่เชื่อว่าท่านจะปกป้องพระมหากษัตริย์มีให้ถูกละเมิดในเมื่อท่านจะลดการคุ้มครองพระมหากษัตริย์และลดโทษให้ผู้ที่ละเมิดพระมหากษัตริย์รวมไปถึงไม่เอาผิดไม่ลงโทษ <Workers. S 2> ผู้ละเมิดพระมหากษัตริย์ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนอันนี้ะครับเป็นเรื่องใหญ่เมื่อพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญตามมาตราหกนะครับองค์พระมหากษัตริย์ทรงสําคัญและอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องหรือพระมหากษัตริย์ในทางใดก็ไม่ได้ท่านครับ อะไรไม่ว่าครับอะไรไม่ว่าที่เจ็บปวดมากกว่านั้นท่านคืออะไรครับมีการมีคำพูดต่อผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไก่ว่าถ้านายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจะให้านายพิธาไปลงสัตยาบันในกฎหมาย กุมรมว่าด้วยสารอาระหว่างประเทศนะครับซึ่งมีสาระสำคัญว่าสามารถฟ้องผู้เป็นประมุขของรัฐได้อันนี้แะครับเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆถ้าท่านทัน,ท,นที่นีท,ที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านจะให้คุณพิชาไปลงนามหมายถึงว่าคนนอกประเทศฟ้องในหลวงได้ฟ้องพระมหากษัตริย์ได้ นอกประเทศเป็นผู้จิดการผมเรียนว่าผมก็คงทำใจไม่ได้หลับตานึกเลยครับพระมหากษัตริย์สูงสุดที่คุ้มกลาหัวพวกเรามาอยู่เนี่ยไปถูกฝรั่งมังค่าสอบสวนมันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและอันตรายเขาประมุขของรัฐไทยก็คือใครครับก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หนะครับนี่นี่คือ ถ้าท่านบอกให้ฟ้แล้วทําไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นบอกว่าจะให้ไปเซ็นเลยไปลงสัตยาบันเลยนะครับท่านครับถ้าท่านมีเจตนาดีนะครับแล้วผมเคยฟังขอโทษนะครับจะเป็นท่านเลขาพักก้าวไปเป็นคนพูดว่าการทำอย่างนี้เป็นการปกป้องสถาบันการทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้ใครมาแอบอ้างสถาบัน ท่านครับถ้าท่านจะปกป้องสถาบันต้องไม่ทําแบบนี้มีครับผมท่านพูดถูกว่ามีผู้มีอํานาจในบางสมัยมาใช้สถาบันแอบอ้างอันนี้จริงครับแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับสถาบันครับถ้าผมจะยกตัวอย่างว่ามีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีอาจารย์ที่ไม่ดีอยู่สิบคนสอนที่ลูกศิษย์เกลียดชังสังคมถามว่ามันต้องไปไล่าอาจารย์ออกครับ ไม่ใช่ไปทุบมหาวิทยาลัยนะครับนี่ท่านไปนทุบมหาวิทยาลัยซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยและท่านก็อ้างว่าพวกนี้เอาในหลวงมาอ้างเอาสถาบันมาอ้างผมก็เคยโดนแบบที่ท่านโดนครับผมก็ติดคุก24เดือน22เดือนครับ22เดือนเจันผมเรียนว่าไม่ผิดแต่อำนาจรัฐผู้ใช้อำนาจผมก็ต้องยอมรับ ผมก็ไม่ไปคิดล้มกฎหมายอาญาไม่คิดไปล้มตำรวจนะฮะไม่คิดไปล้มใครท้งนั้นเพราะว่าเขาเป็นกรรมการเขาเป็นผู้รักษากฎหมายก็อีกเรื่องแต่ท่านฟ้องเลยครับผมเชื่อว่าพรรเก้าไกลฟ้องได้ถ้าใครเอาพระมหากษัตริย์มาแอบอ้าง <c oughs> เพื่อทําลายคนอื่นทางการเมืองเอาให้ล่วงไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นไอ้อีคนไหนไม่ว่าจะเป็นผอ,อไหนไม่ว่าจะเป็นนายกไหนท่านเอาให้ล่วงเลยครับ ผมเห็นด pues ้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกการเอาสถาบันเข้ามาอ้างเพื่อทําลายคนอื่นนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ไม่ได้ทาแบบนี้ครับไม่ใช่เป็นลดการคุ้มครองต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และองค์รัชกาลาพร้อมด้วยพระบรมราชินีนาพระบรมราชินีผมเรียนว่าสิ่งตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราต้องต้องคิดกันให้หนักท่านครับผมอยากจะพูดไม่อยากจะลบกวนเวลานมากมาย ท่านจะแก้ทั้งมาต,ตาหรือจะทําอะไรก็ตามแต่สิ่งที่สําคัญอย่างหนึ่งท่านคิดไหมครับว่าถ้าท่านแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งรบสอบ้านเมืองนี้จะสงบบ้านเมืองนี้จะสงบบ้านเมืองนี้จะเจริญวันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้อะประเทศนี้ถ้าแก้กฎหมาย หนึ่ง,งสองไม่ได้แล้วมันจะร่มจมผมไม่ว่าเลยท่านเสนอนโยบายสองสามร้อยข้อท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสวาท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้ามท่านได้เป็นนายกแน่ถ้านไม่มียิ่งหนึ่ง,งสองท่านยังไม่ยอมเลยครับผมก็ึงอยากจะถามว่าพักอนาคตใหม่และพักเก้าไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวหรอครับ แก้หนึ่งหนึ่งสองเหรอถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะต้มจมไปมันไม่ใช่ครับท่านมันมีเรื่องที่จะทำทำเรื่องที่ลุงตู่ทำาแล้วไม่ดีที่ท่านด่าผมเห็นด้วยทําไม่ได้ยแย่ยหมดความเดือดร้อนงอาณนาระชาราศรแต่วันนี้ท่านยืนอย่างเดียวผมดูพฤธิการทากูไม่ยอมนี่คือจุดยืนกูเหมือนกับทําให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยพักอนาคตใหม่กับพรรเก้าไกลเกิดมาเพื่อล้มล้างเหรอ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมดผมจะยอมมันไม่ใช่ครับท่านท่านไม่ต้องไปชี้ที่ไครสองสามร้อยนโยบายที่ท่านออกมาผมว่าหนึ่งสองชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะแก้อะไรแต่เขาอาจจะถูกใจในโยบายท่านเรื่องอื่นๆเขาหวังว่าท่านจะมาเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นความหวังของคนไทยครับว่า พักก้าวไกลคนรุ่นใหม่จะมาพัฒนาประเทศผมก็แอบรอลึกๆครับแต่ท่านไม่ยอมอะไรเลยกูจะต้องถือหนึ่งหนึ่งสองไว้ในกระเป๋ากูต้องทำ้ายมันทำไมครับเนี่ยผมไม่เข้าใจวันนี้เนี่ยท่าไม่ต้องไปชี้ที่สอบอไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่าน แต่มันไม่ใช่ครับพฤติกรรมสิ่งที่หลายอย่างถ้าท่านถือว่าการแก้ไขรัฐมนูญแก้ไข,ของค์ประกับกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นพันธ,ธกิจของท่านเป็นสิ่งที่ท่านก็ต้องทำต้องทำไม่ได้ผมและพกรกภูมิใจไทยและพี่น้องประชาชนอีกหลายคนก็ถือว่าเป็นพันธ,ธกิจของเราเหมือนกันที่จะคัดค้านท่าน ทุกวินาทีทุกอย่างทุกทางตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับผมเรียนด้วยความรับริจริงๆว่าวันนี้สายวันนี้สังคมมองมาทำไมท่านไม่ดูตัวเองบ้างท่านไม่ดูตัวเองบ้างทำไมท่านไม่หยุดทำไมท่านไม่ลดลงก้มลงสักนิดสิบสี่ล้านเสียงไม่ใช่เทวดาแต่นั่นเป็นเสียงของประชาชนครับ แต่ไม่ถึง20%อย่างที่ผมบอกมันเป็นยังไงผมไม่เข้าใจผมนั่งดูข่าวมา 3- 4สเดือนเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพว่าเขาบอกว่าฝัาา่งนูน้นฝั่งประชาธิปไตยเอ้แล้วฝั่งผมมาจากไหนวะเนี่ยผมก็เดินหาเสียงท่อมท่อมท่อมกลัวสอบตกเหมือนกันครับท่านไม่ได้ว,ว่าลุงตู่แต่งตั้งผมมาหรือคณะคอสอชอที่ไหนแต่งตั้งผมผมก็เลือกตั้งมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่ฝั่งประชาธิปไตยฝั่งไหนฝั่งโจรเหรอ เป็นโจนกรก็ยอมครับเป็นโจรที่รักชาติเป็นโจรที่รักสถาบันเป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองน,นี้และปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนือเ้อของผมผมเรียนว่าผมชาติพันธันครับปู่ผมมาจากต่างประเทศตาผมมาจากต่างประเทศยายผมไทยแท้ย่าผมไทยเชื้อสายหมอนมาเนี่ยไม่ใช่มือิมีเสื้อผือนหมอนใบแบบคนอื่นหรอครับอย่างที่ว่าคนทีนมามีสโลงผืนเดียวครับ ไม่มีรอกสตังค์แต่มาอยู่จังหวัดอุทัยธานีพี่น้องชาวบ้านให้เครดิตในการส่งควายออกต่างประเทศได้พึ่งบรมโพธิสัมภารของในหลวงผมเรียนด้วยความเคารพครับวันนี้มาเป็นผู้แทนอยู่ดีกินดีกว่าคนไทยแท้ๆอีกเป็นล้านคนนายชดาเนี่ย ดีกว่าคนไทยแ,แทย้ๆเป็นล้านคนแล้วถ้าผมไม่สํานึกไม่รู้กตัญญูต่อแผ่นดินนี้ผมก็ไม่สมควรเป็นคนผมเรียนครับว่าบ้านเรามีเจ้าของสิ่งที่บรรพบุรุษเราทํามามันมากมายเหลือเกินเราอาศัยเขามาอยู่ว่าขอเขาอยู่ว่าสงครามมันวุ่นวายเมื่อปี2 3 1พรพม่ามันตีแต่อะไรครับท่าน เขาให้อยู่อยู่ไปอยู่มาไอ้ลูกหลานคนอาศัยจะไล่ลูกหลานเจ้าของบ้านมันอะไรกันผมเรียนด้วยความเคารพครับถ้าไม่ด้ยวยพระเมตตาของระบบสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้เลือกตั้งหรอกครับท่านไม่มีทางได้ร้อยสี่สิบที่นั่งครับผมพูดได้เลย,เลยท่านลองไปพมา่าอเมริกาช่วยอะไรได้ทหารมันยิงดิ้นหมดวันนี้เหมือนกันครับประเทศนี้ท้าไม่มีในหลวงไม่มีสถาบันลุงตู่กับลุงป้มไม่กลับบ้านง่ายๆ,ๆหรอกครับ มีแต่จาลากเอ็พ .6 ไม่เล่นกับพวกคุณซึ่งไปแล้วก็ถือว่าโชคดีครับท่านคือผมถือว่าวันนี้เนี่ยท่านต้องเข้าใจครับผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็หลายคนเตือนผมว่าจะพูดแต่ทั่วลงผมบอกด้วยความเคารพความคิดไทยของความคิดมันแต่เรารักและเคารพกันเราต้องให้เกียรติกันในสภาผู้แทนด้วยส่วนนีครับแต่ที่บ้านผมที่ร้อยกระไรครับบ้านผม รับรถทัวร์ได้เยอะมากแล้วแถมลูกสาวมีรถทัวร์สี่คันรถตู้อีกสาสิบคันนะพร้อมส่งขับเรียนนะครับเราคนไทยได้วยกันครับวันนี้ท่านมีส่วนที่จะนำปมในการขัดแย้งสู่บ้านเมืองนี้ท่านเก็บมันใส่กระเป๋าไม,ไม่ได้เหรอ300รอนโยบายเนี่ยไอ้นโยบายหนึ่งเนี่ยแล้วถ้าประชาชนบอกไม่เลือกท่านโอ้โหผมว่าสุดยอดครับ มันอะไรกันครับวันนี้ผมขอโทษนะครับขอโทษจริงๆว่าด้อมส้มเนี่ยผมไม่กล้าใช้เพราะอะไรครับเพราะผมไม่รู้แปลว่าอะไรแล้วเออบอกเอฟซอย่างนี้เออนะครับผมเข้าใจใครที่เห็นตรงข้ามโดนหมดสวโดนหนักกว่าเขาหน่อยแต่ถ้าไม่ได้ดูตัวเองนะครับท่านหยุดตรงนี้แล้วผมบอกท่านเลยนะครับผมถามว่าใครก็รักพ่อรักแม่ตัวเอง ถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วมันมีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ยิงันระเบิดในเมืองเนี้ยประเทศไทยนี่เลยครับจะยิงกันที่ผายไว้ปวงหมดผมอาจจะขอเขาว่าขอออกกฎหมายใหม่ยิงไอ้คนที่หมนสถาบันแล้วไม่ติดคุกดีไหม <laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ววันนี้เราอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ปกปักรักษาเรามามันเป็นยังไงยายผมไปคิดเลยว่า ก้าวไกลอนาคตใหม่เกิดมาเพื่อล้มล้างหรือเปล่าทําไมท่านไม่ยอมสักนิดถอยสักหน่อยหนึ่งวันนี้ท่านยืนเด่นชนทุกคนที่ขวางกูไม่ใช่บุคลิกของผู้นําประเทศไม่ใช่บุคลิกของผู้บริหารประเทศท่านต้องทําและบริหารประเทศภายใต้ก่อนแล้วท่านทำไปเนี่ท่านเป็นนายกเปรัฐบาลผลประโยชน์ของรัฐบาลไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศอย่างเดียว รัฐบาลเนี่ยมันจะเอาผลประโยชน์เอาตัวรอดให้คณะคอรมออยู่ไปแต่ประเทศชาติชิบหายยังไงไม่รู้ฝากท่านด้วยครับว่าท่านต้องดูแลประเทศท่านท่านจะละครับด้วยความเคารพครับครับผมคาว่าิบหายผมอยากให้อ๋อขอโทษครับขอโทษครับท่านประธานครับไม่รู้หลุดไปยังไงครับถอนครับผมท่านประธานครับถอนด้วยความเคารพจริงๆครับครับมันมันมันเป็นภาษารบาลจะนะด้วยความเคารพแล้วก็ซ้ำไปบ้างแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะกรุณาได้ครับดีครับเพราะถึงแม้ว่าจะไม่ได้กาหนดเวลานะครับผมนั่งฟังอยู่ท่านก็พูดอยู่ในประเด็นแต่บางครั้งครับในตอนนี้อาจจะไปซ้ำเมื่อกี้ขอโทษจริงๆครับท่านประธานผมขอโทษประธานและขอโทษสมาชิกทุกคนนะไม่เจอตัวด้วยวนุ่นค่ะมันจหายไปขอโทษอย่างยิ่งเลยนะครับผมต้องขอโทษหัวหน้ากับเลขาด้วยนะครับเลขาวาลูกพักภูมิใจไทยไม่เรียบร้อยเราเป็นพักที่มีระเบียบวินัยเรียนท่านประธานครับวันนี้สิ่ง ตอโทษครับท่านท่านพูดต่อได้ครับท่านพูดต่ออะไรล่ะผมกดบุ่มอ๋อครับผมตกใจที่ท่านพูดท่านประธานไม่อยากให้ผมพูดต่อผมก็จะไม่พูดนะครับพอพูดก็ขึ้นเหมือนกันครับท่านผมรักสถาบันครับท่านผมคิดว่าท่านพูดดีแล้วนายตอนตอนถ้าท่านสรุปได้ก็จะยิ่งดีมากครับนะครับแล้วที่สําคัญผมเกิดที่เมืองพัชโนกกับจัรีพ่อของราชการที่หนึ่งเกิดที่อุทัยธานีครับ ผมพออ่อป้าพ่อของนักการที่หนึ่งพูดแบบชาวบา้านนะครับก็เกิด,ดท,ที่อุทัยธานีผมเรียนด้วยความเคารพครับวันเวลากษัตริย์มายาวนานผมอยากเห็นรัฐบาลชุดนี้แต่งตั้งซะไวๆเป็นซะดูที่จะทํางานได้ไหมนะครับเราต้องให้โอกาสกันทุกคนแต่ท่านครับท่านอย่าไปจุดชนวนให้กับบ้านเมืองน,นี้ขอเถอะครับด้วยความเคารพจริงๆ เรื่องหนึ่งหนึ่งสองท่านจับเมื่อไหร่ท่านทำเมื่อไหร่วุ่นวายครับแล้วผมก็ถือว่าเป็นภารกิจของผมและพรรคภูมิใจไทยที่จะต้องให้ระบบพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทยไปตลอดด้วยความเคารพครับท่านประธานครับครับขอบคุณกุณจจารามากครับ